ดอกแรกของป่านี่พี่น้อง ใส่ไปเลยหม้อเดือดเดือดอันนี้ในราคาหกสิบบาทพี่น้อง อาหารมื้อนี้เป็นอาหารที่รสชาติแซ่บ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้ามื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย ยายสิพามาหาเห็ดเผิงท่ามหรือว่าเห็ดตับเต่าพี่น้อง เพื่อนบ้านบอกว่าเห็ดตับเต่าออกแล้วเด้อจนเฒ่าว่าซั่น หลังจากที่ฝนตกไปอาทิตย์ก่อน อะเดอาทิตย์กว่าๆนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ายายก็บ่เข้ามาเบิ่งจักเทื่อ มื้อนี้เพื่อนบ้านบอกยายก็เลยสิเข้ามาเบิ่ง นี่ก็คือป่าเห็ดอะพี่น้องป่าเห็ดเผิงท่ามแต่อยู่ท่ามเลาะหน้าปังยายนี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าปังก็เกี่ยวเข้าไปแล้ว มาไปเก็บนำกันเบิ่งพี่น้องว่าสิมีเห็ดบ่มื้อนี้ว่าหน้าเข้าเจ้าเพิ่นก็ออกหลายเพิ่นมาจนว่าเฒ่าว่าซั่นย่างเข้ามาก็ตอนเช้าๆตอนนี้หกโมงเช้าพี่น้องเดือนเมษาปีหกห้าแต่ว่าใกล้สิสิ้นเดือนแล้วล่ะอากาศก็ร้อนอบเอาฝนตกก็ตกตกเทื่อเดียว ตกแห้งอยู่แต่ว่าก็บ่ซ้ำมาอีกมาเบิ่งว่าสิมีเห็ดบ่พี่น้อง โอ้ยนี่เด้เห็ดดอกนึงแล้วเห็นดอกนึงแล้วโอ้ยเห็ดอย่างงามเลยเพื่อนเห็ดกำลังอ่อนๆอยู่ดอกแรกแหกมันพี่น้องดอกแรกแหกมันบ่ได้เอาหอดใบตองห้องกระตามาแต่เช้าไรก็ได้ลืมมันปลาเอาเหาะอยู่นี่ก็สิได้ดอกเดียวนะยายย่างเข้ามาหาปลานี่ลองเบิ่งพี่น้อง นี่คือปลาที่สองบริเวณเห็ดเกิดก็สิเป็นลักษณะนี่ล่ะ เป็นเทิมแล้วก็เป็นท่าม ต้องก็ต้องเป็นท่ามพร้อมเห็ดเผิงท่ามจังสิเกิด เทิมปลาหูลิงกับปลาเบ่นพี่น้อง แล้วก็ปลาใหม่แต่มีแดมาแซมเล็กน้อยมีจ้ะมีบ่โอ้เด้โอ้ยพอแล้วดอกนึงดอกงามอย่างงามเลยพูดนะโอ้ยคือบานแท้น้องมือนี่โอ้เพื่อนบ้านบ่บอกแกก็บ่เข้ามาเบิ่งดอกแรกของป่านี่พี่น้องนะ มาเลาะเบิ่งคูพี่น้องทั้งคู่ มีปลาเบิดแล้วมี สามดอก เป็นหน่อไม้ก็เลยสิหักเอานำ โอ้ เป็นมันมาขอดอกนึงพี่น้อง ดอกน้อยๆ โอ้ ก็ได้เห็ดสี่ดอกพี่น้องเอ้ย หาหมุนเอาน้ำนี่แหละพี่น้อง หาเห็ด หายากเห็ดเผิ่งท่ามเพราะว่ามันอยู่คับแคบ พออยู่มองนี่ก็ สองสามดอกพี่น้องได้สามดอกอยู่คู่ ย่างหาในบริเวณคู่นี่อีกก่อนพี่น้อง โอ้ เห็นดอกนึงเห็นดอกนึง อุ้ย คุณน่ะ นี่ ดอกอย่างงามเลยพี่น้องดอกนมๆกำลังพอแกงซ้ำนี่ ยายก็สิพามาหาทั้งพี่พี่น้อง มีก็มีปลานี่บ่มีก็แล้วเลย ยายก็สิได้แค่นั้นละบัดมื้อนี้ มอนเขามาหาปลานี่พี่น้อง เป็นดอกเดียวดอกน้อยๆ อืม เลยจักถ้วยน้อยๆนี่แหละ พาพี่พาน้องมาเข้าครัวพี่น้อง มาแกงผักหวาน แกงผักหวานก็คือผักหวานอันชาวบ้านเอามาขายยายบ่ได้ไปเก็บเองดอก ชาวบ้านเอามาขายอ่อนๆเขาเจ้าเก็บอยู่นาเขาเจ้านาเขาเจ้าเป็นนาโคก เขาเจ้ามีโพนผักหวานมีต้นผักหวานเขาเจ้าเลยเก็บมาขาย อันนี้ในราคาหกสิบบาทพี่น้อง ยายซื้อเมื่อวานนี่หกสิบบาทเพิ่นเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงมา ยายก็เลยสิมาแกงใส่ ใส่ปลาย่างพี่น้องปลาย่าง อันนี้ปลาย่างที่ยายล้างมาแล้ว ปลาย่างเป็นปลานวลจันทร์ตัวใหญ่ๆยายเอามาละย่างไว้ หลังจากที่สูบปลามาก็เลยมาย่างปลา ก็เลยสิเอามาแกง แกงใส่ขิงใส่ผักหวาน กินแซ่บๆว่าซั่นของเช้ามื้อนี้ อันส่วนผสมก็มีหอมหัวแดงที่ที่ตำใส่ขิงพี่น้อง ตำหลายๆเลย ตำใส่กันกับขิง แต่ว่าตะไคร้ตะไคร้กับบักพริกบ่ได้ตำใส่ยายสิซอยๆเป็นแล้วก็ซอยๆแล้วก็เอาลงโลด แล้วก็มีผักอีตู่แล้วก็ผักติ้ว ผักติ้วก็เก็บมาแต่หลังบ้านแล้วผักอีตู่ก็เก็บมาแต่หน้าบ้านแล้วปลูกไว้หน้าบ้าน อันดับแรกก็เอาหอมหัวแดง ที่ยายตำตำก็บ่ค่อยละเอียดปานใดพี่น้องตำหยาบๆใส่หม้อหอมหัวแดงกับอันกับขิง แกงปลาย่างต้องมีรสชาติของขิงนำแล้วก็น้ำน้ำเทใส่ก็เปิดแก๊สใส่น้ำปลาแดกจักจองหนึ่งจองใหญ่ๆเต็มๆพี่ละพี่น้องอืมหอมขิง ใส่รสดีจักเล็กน้อยผงชูรสพร้อมผงชูรสก็ใส่พอหม้อเดือดๆค่อยจั่งสิได้เอาปลาย่างลง ตะไคร้กับบักพริกก็ใส่พร้อมโลดพี่น้อง หม้อเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง หม้อเดือดยายก็สิเอาผักติ้วใส่ อันนี้เป็นผักติ้วยายเก็บมาแต่หลังบ้านล้างมาเรียบร้อย ใส่ไปเลยหม้อเดือดเดือดใส่ผักติ้วให้มันส้มๆจักหน่อย แกงสี่ห้าตอนหกตอน น้ำเดือดคักแล้วบาดนี้ก็ปลาก็เริ่มเปื่อยแล้วปลาปลาย่างที่ยายแกงยายเอาลงก็เริ่มเปื่อยแล้ว เดี๋ยวยายสิเอาผักหวานลงบัดนี้ลงเบิดเลยหกสิบบาทก็ได้หลายอยู่ดอก เพราะว่าเป็นผักหวานนำบ้านเราบ่แม่นผักหวานอันอยู่นำตลาด หวานพื้นบ้านเรานี่ล่ะนาเพิ่นเป็นนาที่อุดมสมบูรณ์เขาเจ้ายังมีโพนอยู่อยู่โคก ผักหวานเริ่มยุบแล้ว จักหน่อยก็ปิดแก๊สได้เลย ชิมเบิ่งจักหน่อยก่อนพี่น้อง รสชาติสิเป็นจั่งใด อืม ใส่ผักอีตู่หลายๆ เพราะจั่งหอม หลังจากที่เอาผักหวานมาใส่แล้วก็ต้มให้ ให้ยุบ แปะเปื่อยพุ่นล่ะพี่น้อง แปะเปื่อยพุ่นแล้วก็ยังสิมีรสชาติผักหวานออกมาใส่กับปลาย่าง อาหารมื้อนี้เป็นอาหารที่ รสชาติแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บปิดแก๊สได้เลย กินตอนเช้าๆของมื้อนี้ยายก็จบคลิปเท่านี้เด้อ ขอไปกินก่อนบาดนี้พี่น้อง เดี๋ยวลองซิมมึงสักก่อน ซิมอีกซิมแล้วซิมอีกกัน